พี่บ่าวพี่บ่าวมีรถราคาไม่ถึงแสนห้าไหม
คนแถวไหนเนี่ย
คนตาย
ตายแล้ว
คนคนตายคนตายตาย
ออกคนใต้คนใต้อยากได้แล้วงบไม่เกินแสนห้า จัดไปนี่ เอฟ ซี มานานกันหรือยังเนี่ย
เอฟ ซี มา สี่ห้าปี
คิดนานนี่แม่งโกหกแน่นอนไม่เป็นไรช่างแม่งไป เริ่มต้นเลยรถไม่เกินแสนห้าครับ บี โอ วาย จัดให้ครับทุกคันในร้านฟรีดาวน์ทุกคันนะครับแล้วมีรับประกันให้ทุกคันนะครับผมอ่ะเริ่มนี่เลยใกล้ๆมือ ตัวยอดนิยม ซี บี อาร์ หกเก้าศูนย์ เอฟ รถใหม่ สามแสนกว่าคันนี้ปี สองพันสิบแปด จัดไปแสนสามพอส่งฟรีนะครับ ใกล้ๆกันเลย หกห้าศูนย์ อาร์ แพงขึ้นมาหน่อยนะครับมีระบบเพิ่มเติมขึ้นมาไฟหน้าสองอันนะครับตัวนี้นะครับ ราคารถใหม่เท่ากันปีใหม่กว่าให้ไป แสนห้าโอ้โหจับใจมากเลยส่งฟรีให้จัดไปอย่าไปกลัว ขอแหลมมาทาง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นิดนึง อันนี้ปี สองพันสิบเก้า เราขายอยู่ประมาณแสนหกรถใหม่ก็ประมาณเกือบสามแสนนะเป็นรถคัสเจ็ดร้อยซีซี อ่ามี เอ บี เอส แล้ว จัดไปให้ แสนสี่ส่งฟรีไปไปต่อครับ มามาน้องบ่าวน้องบ่าวแวะมาอ่านี่นี่นี่ Ducati Scrambler รถใหม่โคตรแพงตัวนี้ปี สองพันสิบหก มีท่อแต่งมาแล้วนะครับอาคาช็อตตี้ เอ เอ นะครับตัวนี้รถใหม่ประมาณสี่แสน มือสองเราขายหน้าร้านอยู่ประมาณแสนเจ็ด จะไปแสนห้าส่งฟรีเหมือนกันอ่ะ เอ็มนี่นะ คันนี้แต่งนี่มี rack มาให้นี่ใส่ touring นะครับใส่ Kevlar มา ตัวนี้รถใหม่ประมาณสามแสนหนึ่ง ตัวนี้ปีสองพันสิบเก้า ลูกค้าเอาไปแสนห้าส่งฟรีเหมือนกันจะไป ปั๊บปั๊บปั๊บมาเฮ้ยเฮ้ยก่อนมาน้องบ่าวน้องบ่าวนี่ น้องบ่าวต้องอยากได้พวกนี่ touring มากตัวนี้เป็น ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ จะไม่ผิดปีสองพันสิบเจ็ด ตัวนี้น้องบ่าวไป แสนสองพอส่งฟรีมา แล้วน้องบ่าวเผื่ออยากจะนี่เด็กได้ง่ายไม่ต้องเข้าเกียร์น้องบ่าวต้องนี่ X-Max X-Max ราคาเริ่มต้น มีตั้งแต่ประมาณแสนสาม ยันแสนเอาตีว่าแสนห้าจะจัดให้นะครับ X-Max นะ พอถ้าถ้ารถเดิม ส่งฟรีให้โอนให้ เดี๋ยวจัดไปแสนห้าให้คันหนึ่งนะไป ไปดูต่อนี่นี่นี่น้องบ่าวต้องชอบ มาเป็นยังไงอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวน้องบ่าวชอบ นี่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  เผื่อวิบากบ้าง เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ โอ้คันนี้ขายแสนแปดเก้า แสนห้าไปส่งฟรีให้ นะเผื่อเอาไปขี่ที่อยู่ไหนนะสงขลาไหม ยะลา หรืออยู่รวมๆโอโอเคไม่น่าไม่แนะนำเลยนะ
รวมๆครับ
ที อาร์ เค นี่ ที อาร์ เค รถใหม่ก็ส่งแสนปลาย จัดไปให้แค่ แสนสองพอ เคลียร์กันง่ายๆ นี่มา เวอร์ซุป หกห้าศูนย์รถใหม่สามแสนตัวนี้ปีสองพันสิบเก้า น้องบ่าวเข้าไปแค่แสนห้าพอส่งฟรีเหมือนเดิม อ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่มาเผื่อนี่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 ตัวนี้นิยมมาก ตระกูลเดียวกับคาร์ห้าร้อยเป็น ซี บี ห้าร้อย เอฟ ตัวนี้ปีสองพันยี่สิบสอง ขายอยู่แสนแสนห้าตัวนี้ให้ไปแสนสามห้าพอ ใสๆสวยๆ นะน้องบ่าว ที่เหลือ อยากได้รุ่นอื่นอะไรบอกมารถจัดหนักจัดเต็มส่งฟรีให้รถทุกคันโอนได้นะครับรับประกันนะครับแล้วมีปัญหาไงเรามีศูนย์บริการทั่วไทยนะครับมีรถสไลด์ช่วยด้วยนะครับสนใจนะครับไม่ว่าจะซื้อขาย turn รถที่จะ turn ติดไฟแนนซ์ก็บอกเราได้นะครับเราเปิดมานานนะครับเปิดมากว่าสิบสองปีแล้วนะมีบริการเต็มที่ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอนยังไงวันนี้เน้น ดี ไอ วาย ขอบคุณน้องบ่าวมากมาจากสงขลายะลาเราก็ส่งได้หมดนะครับตอนนี้ยกเว้นแต่ส่งที่ชายแดนส่งที่ชายแดนได้เอาข้ามเองนะจ๊ะนะวันนี้ขอบคุณมากครับ